สวัสดีครับมาพบกับรายการ ttg นะฮะ ตอนนี้เราอยู่เกม pokemon emareld นะแป๊บนึงนะดีเสียงเกม โอเค โอเคนะฮะ ให้เดี๋ยวมาทางนี้เวลาสู้ลีกเสร็จไอ้สู้ยิมเสร็จนะ ก็จะเห็นแก๊งแมกมานะฮะเดินไปเลยคุยกับคนนี้ก่อน แล้วเขาก็จะเดินหนีไปนะฮะแล้วเราก็ลงมาเก็บบอล เน็ตบอลนะฮะ ใช่ไหม เน็ตบอลใช่แล้วครับเน็ตบอล ในนี้น่าจะไม่มีอะไรมั้งน่าจะเป็นล็อกธรรมดา โอเคนะขึ้นมา แก๊งแมกมาก็จะมีอยู่นะฮะ แล้วก็สู้เลยฮะคือการอัพเวล ตายแค่เวล31แค่เวล36ลักคูซ่าเลเวล70นะฮะ ลักคูซ่าเลเวล70ตอนนี้ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย นี่ไงได้ท่าฟื้นตัวมาแล้ว แก้หลับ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  ตอนนี้เราไม่ทานก็ชาหายแก้ผิดเอ้ย ลองใส่ให้มันดูดิ ไม่ต้องใช้เลยเนี่ย เซิร์ฟไปก็ดับ โอเค ใช้ท่านี้เลย โอเคหลับกันเลยทีเดียว อีกแล้วมาอีกแล้ว โอเค โอเคนะฮะ เรายังไม่ขอคัดคลิปเหมือนแก้วควาแรกนะ เนื่องจากอควาแรกมันแหลกอยู่นะ เอาเข้าไป ตอบโนมันผลักเราลงมาโอเค ขึ้นเลย yes โอเค ใช้เลยฮะ ไม่ต้องห่วง โอเคนะคนแรก เคลียร์ไปแล้วคนสอง คนสองนะฮะ ฮะ เดี๋ยวกำลังขึ้นไป โอเค โอเคนะ เหมือนเรายังไม่ต้องใช้ท่าฟื้นตัวเลยนะเนี่ย โห ไม่ได้เรื่องเลยอะ แก๊งควายไม่ได้เรื่องเลย เอ้ย แก๊งแมกมาไม่ได้เรื่องเลย สตีฟ ใช่ ตัวนี้อยู่หลัง โอเคนะฮะ เป็นไงล่ะ ก็ไม่เชิงว่าจะดับกันเลยทีเดียวนะ โอ้โห คิดว่าใครเหรอ แย่งกู นี่ นี่ โอเค สวัสดีครับผมชื่อ SCO โจ อะไรของเขาก็ไม่รู้ เมทัลคอร์ โอเค เราเลเวล38แล้วนะฮะ เมทัลคอร์ มึงแย่งกูอีกแล้วนะ ไอ้สตีฟมึงแย่งกูอีกแล้วนะ เดี๋ยวก็โดนฆ่าเซิร์ฟซะเลย เอิร์ธเควกเหรอ เออ มันลายตายแหละดีแล้ว พอเราจะฝึกอีกตัวนะครับ นี่ สปาร์กเลยมึงอย่าแย่งกูนะ เร็ว เร็วกว่าเว้ย อะไรวะ เมทัลคอร์ เออ สปาร์กเลย ดักอะ เมทัลคอร์ ไอ้สปาร์ค พูดผิด มันใช้ท่าโปรเทคนะฮะ เอาไว้อาบน้ำนะฮะ แล้วเราก็ชนะกันเลยทีเดียว 37 แล้ว มันจะยิม8ต้องโหดกว่านี้แน่ๆ ยิม8คงต้องใช้ลาคุซ่าฉายเดียวแล้วมั้งเนี่ย เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาอัพเวลมันแหละ เออ นี่นะ พอสู้เสร็จให้มาคุยกับคนนี้นะฮะ เขาก็จะให้หินซันสโตนมานะฮะ เป็นหินแห่งดวงอาทิตย์นะฮะ นี่เป็นแบบนี้ เอ้า ไม่ใช่ เลย นี่นะ เป็นแบบนี้ ซันสโตน โอเคนะฮะ สู้เสร็จใช่ไหมฮะ pokemon เราตายใช่ไหม เราตายก็ต้องใช้ไอ้นี่แล้วกันเพราะต่อไปก็อยู่ในน้ำนี่ เราจะไปหาแก๊งอควา2กันนะฮะ เวลาพอหรือเปล่า น่าจะพอนะ ถ้าไปกันอย่างรวดเร็วเข้ามาในบ้านนี้ฮะ ลูกถ้าเป็นในอนิเมะก็เป็นลูกชายของ ประธานบริษัทคนหนึ่งนะฮะ โอเค จบดีงานเราจะได้ pokemon จากบ้านนี้นะฮะ เราเงียบไปกัน ปึ๊บ ท่าดำน้ำนะฮะ ใส่ให้แกตัวนี้เลย โอ้โห มันไม่ได้หรอกครับ เอาไว้ฟื้นตัว เอาท่านี้ออกแล้วนั่นไง โอเค โอเคนะ ตอนนี้เราจะไม่อยู่บนบกแล้วนะ เราจะอยู่ใต้น้ำกัน โอเคนะ เล่นตามผมนะ คุณจะรุ่งภาย แล้วคุณจะผ่านภายใน1วัน เอ้ย ภายในครึ่งวันนะฮะ นี่พูดจริงนะเนี่ย ผมผ่านภายในครึ่งวันได้จริงๆ ผ่านลีกด้วยซ้ำ นี่นะ เห็นเรือ เห็นยานนะ เข้าไปเลย pokemon ตัวที่7เราก็ยังไม่มานะ หรือจะแรปพิซ่าดีล่ะ นี่ ทางลัดก็ทางหน้านั่นแหละครับ แต่ผมไม่ชอบทางลัดอะ มีอะไรไหมล่ะ มีอะไรไหมล่ะ พูดอย่างนี้ยืนขึ้นแล้วเนี่ย โอเคนะ น่าจะทันนั่นแหละ ถ้าไปทางผมอะนะ ลดแน่ๆเลยเลือด ตรงนี้น่าจะใช้ท่าช็อคไฟฟ้าด้วย ทางนี้เป็นทางที่ไม่ลัดนะฮะ ขอเน้นนะว่าไม่ลัด ถ้าใครอยากสู้นะฮะ ต้องมาทางนี้ เท่านั้นนะฮะ ลืมใช้ super repel เอ้ย max repel อีก ไอเราก็โง่ทั้งนาน อย่าลงไปฮะ ลงไปถือว่าออกเลยนะฮะ นี่ทางลัดสำหรับผมคนเดียว ปึ๊บ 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 ผ่าน เราจะสู้หรือจะผ่านหินนะ มั่นใจเต็มร้อยฮะ สู้แน่ๆ เนี่ยเดี๋ยวก็ถึงเอาคว้าแล้ว เล่นยังไม่ถึงนาที เล่นยังไม่ถึง15นาทีเลย น้องใช้ท่านี้นะ Thunder Shock Wave ปาวานะ ปาวามันก็เสียใจด้วยนะ ไม่ โอเค อันนี้คือท่าลับนะฮะ มันชื่อว่าท่าลับ ถ้าในอนิเมะนะ โอเค ถ้าอยากให้ตัวสายฟ้าอัพต้องสู้กับแก๊งอควาบ่อยๆนะ หรือไม่ก็แกล้งแพ้บ่อยๆ สู้กับไอ้นี่นะ ไม่ต้องใช้ท่านี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเลือดกูลดโดยศูนย์เปล่า โอ้ย เจอไอ้ตัวนี้ยืนขึ้นเลยนะ ท่าลับเลย ท่าลับสุดของมึงจากชนะสปาร์กเลย เดี๋ยว5 ทุ่มไปนะฮะ หรือไม่ก็อาจจะนานกว่านั้น ถ้าผมอยากเล่น เพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะแจ๊ะ ตรงนี้นะ ให้ทุกคนทำตามผมนะฮะ ถ้าไม่ทำนี่เราจะเสียใจนะฮะ ซ้ายขวา ไงวะ อ๋อ ปึ้ง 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 ผ่าน เก็บ และถ้า Earthquake มานะฮะ เราจะขอเซฟไว้ เหมือนเวลาน่าจะไม่พอแล้วนะ Earthquake มานี่ Earthquake ต้องใส่ให้แก่ตัวนี้ฮะ เอาท่าไหนออกดีล่ะ ท่านี้นะ เพราะ Surf กับอันนั้นมันก็แรงเท่ากันอ่ะ เพราะเราใช้ Earthquake นะฮะ นี่นะ แล้วบอลสีแดง มันจะมีอันนี้ เอ้ย ไม่ใช่เลย ต้องสู้กับมันก่อนเนี่ยลืม Iron Claw เหลืออยู่4นาที เฟลอีก เหลืออยู่4นาทีจะทำให้สูญเปล่าเลย ตัวนี้จะกลายร่างเป็นขั้น3ตอนเลเวล42นะคิดได้ไงเนี่ย ใช้ท่า Take Down เนี่ยฮะ Take Down เจอ Take Down เด้ มา Take Down ไม่เลือกหน้าเนี่ย Iron Claw เรียบร้อยฮะ ดับ ดับฮะ ฝึกประวันกันแล้วนะ ฝึกง่ายดิ แฟนตาซีเหรอมึงอะ อ้าว ใช้ให้มึนเหรอ ประวันมึนแล้วจะว่ายน้ำได้ยังไงล่ะ ไม่ ใช้ท่าดำน้ำเลย มีแท็กมันแรงนะเนี่ย เกือบตายเกือบตาย ตายเรียบร้อยเลยครับไม่เกือบอะตายเลยอะ โอ้หางกระจายอะ โอ้อย่างนี้ต้องใช้ RAF Wing Attack เลยไม่ต้องกลัวเลือดหมด Wing Attack ไป ว้า ชนะกันเลยทีเดียว ไม่แน่นะถ้าไม่สปีดให้เร็วกว่านี้คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงนะฮะ โอ เค แล้วมันก็หนีไปนะแล้วหัวหน้าแก๊งแมกมาก็จะมานะฮะ อาจจะได้ยินเสียงกดปุ่มนะฮะ เหลือ2 นาที แล้วเขาจะพาเราไปขึ้นบนนะฮะ โอเค เฮ้ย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 เร็ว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  แล้วสตีเฟนก็จะมานะฮะ เขาพูดเสร็จไปแล้วครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ